หนองคายค่ะเรียน
Mẹ thưa quân là mẹ ti đó, mẹ đập em đó, mẹ đập đảo nè.
กรุงเทพหนองคายนั้น
Mẹ đập đảo luôn. Ôi, đóng đẹp, đóng súng này, đóng súng đây, đóng súng này.
คมของประเทศอยู่แล้วค่ะ ฉะนั้นในส่วนนี้มีชัดเจนแล้วนะคะสำหรับประเด็นข้อกล่าวหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะคะดิฉันก็เรียน
Vào là nà nhai cứ mắt là cứ trồ to nồi nữa.
ข้องก็ได้ชี้แจงแล้วนะคะ
Ơ,
นโยบายรับจำนำข้าวนั้น
Lục sáu con nó cứ thác chẩu bật lắm.
มั
กคุยขนาด
Hả?
บ่เพิ่นน่ะมักคุย
Ừ.
แล้วเวลากินนมนั่นบ่ให้แม่คุย
อารมณ์ดี
เวลากินนมกับแม่นั่นเวลาแม่คุยแล้วสิโมโหสิฮ้องเมื่อคืนคือกัน ไอ้ลายแล้วชวนคุยแล้วเพิ่นโมโห เพิ่นฮ้าย <laughs> ฮ้องกรี๊ดขึ้น
ในส่วนของการบริหารประเทศต่อไป เราก็เรียนยืนยันว่าในฐานะที่สภาแห่งนี้เป็นหนึ่งในเสาหลัก ที่